สวัสดีครับวันนี้อาจารย์หมูวังหลังจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของ ชาวราศีสิงห์ เรื่องราวในอดีตของชาวราศีสิงห์ ไพ่ใบแรกที่ได้คือ ดาบเจ็ด ที่ผ่านมาตัวของคุณเนี่ย งานที่คุณทำอยู่เนี่ยอาจจะ ประสบกับปัญหาค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ สิ่งที่อาจจะเป็น ลูกค้าอาจจะไม่ ค่อยประทับใจ หรือว่าเรื่อง มิตรภาพของเราที่เราไปคุยกับ คนที่เราอยากจะสร้างสัมพันธไมตรี อาจจะเป็น นายจ้างใหม่หรือ คนรู้ใจหลายๆเรื่อง บางครั้งเนี่ยสิ่งที่คุณได้คุณอาจจะได้การที่เป็นคำที่เหมือน คำมั่นสัญญาบางอย่าง แต่พอถึงวันเวลาที่ กำหนดนัดไว้เนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่ เขาให้คำมั่นกับเรา มันก็เหมือนว่าเราเนี่ยคิดไปเอง หรือเหมือนเราเนี่ยถูกหลอก ถูกหักหลัง ทำให้ความรู้สึกเราเนี่ยสูญเสียไป อย่างมาก มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ เสียสุขภาพจิตมาก คราวนี้เนี่ยไพ่ใบกลางก็คือ คุณได้ไพ่ ราชินีพระจันทร์ ตัวของคุณเองเนี่ย เหมือน คุณทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย บางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีคนเนี่ย เขารู้สึกว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นผลงานของเรา หรือ คุณทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาอาจจะรู้สึกว่า ใครๆก็ทำได้ จนบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะท้อถอย เพราะว่าคำพูดของคนบางคน มันเหมือนเราไม่สามารถที่จะแสดงตัวตนของเราออกมาให้กับ คนที่เขา ได้รู้จริงว่านั่นแหละมันคือตัวของฉัน ฉันเนี่ยเป็นคนอย่างนี้บุคลิกอย่างนี้และฉันเป็นคนที่ สามารถที่จะทำได้กับเป้าหมายที่เราตั้งไว้ คราวนี้เนี่ย สิ่งแวดล้อมที่คุณเป็นอยู่ คุณได้ไพ่มหาดเล็กได้เหรียญ นั่นหมายถึงว่า คุณเองเนี่ยก็สามารถที่จะ ทำงานหรือกิจกรรมบางอย่างเนี่ย ทำให้ตัวของเราเนี่ย สามารถที่จะได้รับกับ เงิน หรือโอกาสดีๆ กับคนที่เราขอโอกาส จากเขาได้ แล้วก็ สิ่งที่ตัวของคุณเองสามารถที่จะทำได้ นั่นคือ ผลประโยชน์แล้วก็ ต่างๆเนี่ย อาจจะเป็นโอกาสดีๆเนี่ยก็ มีคนเขาสามารถที่จะช่วยเหลือแล้วก็หยิบยื่นคุณได้ นั่นคือจุดที่คุณสามารถที่จะได้รับกับความสุขได้ คราวนี้เนี่ย สิ่งที่คุณอยากจะให้มันเกิดขึ้น คุณได้ไพ่เดอะมูน คุณมีความหวาดกลัวบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องราวเหตุการณ์ในอดีตของคุณ ที่มีเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจ หรือความไม่เข้าใจของบุคคลบางประเภท อาจจะทำให้คุณเนี่ย รู้สึกว่ามันคืออุปสรรค เหมือนทำไปก็ไม่มีใครเห็นอีก แล้วเราจะทำไปเพื่ออะไร ไม่ว่า เรื่องนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องยากแต่เราสามารถแก้โจทย์ได้ แต่ก็เหอะเขาเองก็ไม่ได้เห็นความสำคัญของเราเลย นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึก แย่ รู้สึกแบบ อยากจะหลุดพ้นจากความรู้สึกหวาดกลัวตรงนี้ ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลานิดนึง คราวนี้เนี่ย สิ่งที่คุณจะเกิดขึ้นกับคุณคุณได้ไพ่ ถ้วยสอง นั่นหมายถึงว่า คุณเองสามารถที่จะ มีมิตรภาพกับ คนที่คุณไปคุยไว้อาจจะเป็นเรื่องราวของงานที่ดีๆหรือโอกาสบางโอกาสที่ตัวของคุณเอง สามารถที่จะหยิบยื่นได้ ไม่ว่าเรื่องนั้นเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องที่น้อยคนนักที่สามารถทำได้ แต่โดยตัวของคุณแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นแล้วก็จะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆความสำเร็จนี้ก็สามารถที่จะ มาหาเราได้ ไฮไลท์ของคุณเนี่ยก็คือไพ่ราชินีพระจันทร์เนี่ย มันจะเป็นจุดที่ทำให้คุณมีแรงฮึดได้ ทำให้คุณรู้สึกว่าเอานะ เดี๋ยวฉันขอต่อสู้อีกสักยกสองยก มันก็ต้องมียกที่ฉันเนี่ยได้รับชัยชนะมั่ง มันจะมาพ่ายแพ้อยู่ตลอดอ่ะไม่ได้ แล้วสุดท้ายเนี่ย ถ้วยสองเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยพบเจอกับความสุข แล้วก็มิตรภาพดีๆ กับ งานที่คุณต้องประสบพบเจอ แล้วก็เรื่องราวต่างๆที่คุณรู้สึกว่ามันยากมันก็จะได้กลับเป็นเรื่องง่าย นะครับ แล้วกลับมาพบกับผมได้ใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ